สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่า นะครับครูบาเพิ่นบอกให้รีบมาให้ฟ้าวมาเพิ่นว่า นะครับท่านผู้ชม จะพามารับชมครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นะครับสามตัวนะครับแปดเจ็ดสองนะครับที่ครูบาลงให้ นะเป็นเลขเตาทำพิธี ท่านผู้ชมแล้วก็ครูบาจุดธูปนะครับเลขธูปท่านผู้ชม นะครับสองแปดเจ็ดตรงกันนะครับบ่าวเฒ่ากระตัดให้แปดเจ็ดตรงๆนะครับครูบาเพิ่นกับฝันมันอยู่ได้อพี่น้องเด้อ นะเพิ่นฝันว่าเห็นตัวเลขอยู่หน้ากุฏนะครับตัวสีแดงหกแปด นะเพิ่นเน้นให้เลขหกแปดท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าหกกลับเป็นเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ผู้เพิ่นกลับหกเป็นเก้าเพิ่นก็ว่ามาอยู่ซั่น นะครับกลับหกเป็นเก้าจะเป็นเก้าแปดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่ครูบาเห็นหกแปดนี่บ่เข้า นะครับเอานะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหาครูบาวัดป่าท่านผู้ชม นะครับมาฮอดมาถึงแล้วจังเข้าไปกราบนมัสการนำกันนะครับเข้าไปรับชมรับฟังนำกันนะครับเพิ่นบอกว่ามาด่วนๆนะครับหรือจังใดนะครับจังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อได้เป็นแนวทางนะครับผมเพื่อได้ไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่นะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ถือว่าเดินดีท่านผู้ชมเขาตั้งแต่งวด ห้าแปด นะครับงวดห้าแปดนี่ก็ เลขทูปเพื่อกันพี่น้องครูบาเพิ่นจุดได้ห้าแปดนะครับห้าแปดตรงๆนะครับแล้วก็งวด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับแล้วก็มาเว้นเว้นอยู่งวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าแปดเจ็ดอีกท่านผู้ชม นะครับเอาไปชมไปฟังนำกันนะครับผม เอาท่านผู้ชมนะผม บ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมาเบิ่งนะครับผมชุดอ่า ที่ครูบาเพิ่นจุดนะครับ อ่า ปูปลาขาวนี่ครับท่านผู้ชมปูปลาขาวต้นโพใหญ่สาธุเด้อปูเด้อนี่ครับ อ่า สองแปดเจ็ดนะครับบ่าวเฒ่าจุดได้สามหกสองนี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ลงให้ เอฟ ซี นำนะครับสองแปดเจ็ดแปดเจ็ดตรงๆเอานะครับเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกัน สาธุเด้อปูเด้อ กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับครูบาเพิ่นว่าเอานะฝ้าวเขามาเด้อบ่าวเฒ่าเด้อว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเอามื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมากกะทำบุญนำครูบาวัดป่านำท่านผู้ชม บ่หมานดอกพี่น้องนะครับแต่ว่ากะทำบุญหาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุครับ
สาธุครับท่านผู้ชม เออโอ้นะครับ แม่นของครูบาเพิ่นอยู่เด้พี่น้องนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน นี่ นะครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา ครูบากับฝันแม่นคักพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี ก็ว่าครูบาฝันแม่นตั้งแต่ให้ที่แรกฝันว่าปิ่งจับขา
แม่น
ท่านผู้ชม
ปิงจับขา
แอร์ เอฟ ซี เพิ่นกะ ครูบาว่าปิ่งปิ่งสองตัวแปดสองจับขาพระน้ำเจ็ดน้ำแปด นะครับผู้เพิ่นตีเจ็ดแปดสองตอนนี้เป็นเลขเตาทำพิธีนะครับเตาเตาลูปปั้นพี่น้องนะครับ
แม่น
ที่เพิ่นเอาไปทำพิธีนี่ ก็เข้าดิพี่น้องแปดเจ็ดครูบาฝันว่าเห็นตัวเลขอยู่หน้ากุดตัวสีแดง
กุด กุดเขาว่ากุฏิที่กุฏิที่หกสิบแปดแดงจึ้งครึ่ง
ครับ
มันปีนเป็นเห็นบ่มันปีน
เอฟซีผู้เพิ่นว่าผู้เพิ่นเพิ่นกลับไปเพิ่นก็ได้โชคอยู่พี่น้องกลับกลับหกเป็นเก้า นี่ท่านผู้ชมละกะ โอ้นี่สามตัวนี่ นะครับบ่าวเถาว่าจะตัดให้อยู่ครูบาว่าเอาแล้วแต่ผู้เพิ่นมักให้เพิ่นตัดเอา แล้วก็นี่ครับเลขทูปนะครับ ปาดตรงกันพี่น้องนี่ ตรงกัน สองแปดเจ็ดแปดเจ็ดสองนี่ นะครับ
ปีงจับมันนะเลือดออกมันได้มัน
นี่ นี่ท่านผู้ชม แปดเจ็ด นะแปดเจ็ดตรงๆนะครับท่านผู้ชม เลขทูบไหม ปาดตรงกันกับเลขเตา นะครับ เอา ครูบาว่ามาเลยฝ่ามา
ฝันฝันอยู่มันบ่ได้เป็นตัวดอก
ครับฝันฝันเลยติครับผม
ฝันมันก็เฮาก็แปลได้ง่ายๆ
แปลได้ยังไง
บ่ได้ยาก
ครับผม
เฮาเป็นพระมันก็ฝันวงเวียนอยู่กับเกี่ยวกับพระกับเจ้านี่ล่ะ
ครับ
อ่าคืองวดนั้นก็กุดก็โอ้ยเสียดายเนาะมันปีนเออ
เห็นคักนะครับเนาะ ปาด
กุฏิกุฏ
อ่า
กุฏิที่ หก สิบแปด
ตัวสีแดงเลย
แดงจึ้งครึ่งมันบางกุดเด้อยู่ในกุฏ
โอ้ กุดเนาะกุดเป็นเก่า
เออ
เอฟ ซี ผู้พันวายุเพิ่นเพิ่นกลับหกเป็นเก่า
อืม
ครูบาก็เน้นคักหกแปด
แม่นมันแดงนะ
อืม
กุฏิที่
แล้วก็ เอฟ ซี ว่าครูบาฝันว่าปิงจับขากับแม่น
แม่น
นะครับจับขาพระพระกระด้ามเจ็ดน้ำแปดอันนี้ฝันแล้ว
จนตื่นเนาะ
ครับ
ตื่น จะเดินตื่นคนย่านปีกเนาะ
ฝันไว้จังไหนครับผม
ฝัน เขามาม่นว่ามีคนในบริเวณบ้านเป็นผู้เฒ่า
ครับ ครับ
ผู้เฒ่าเสีย
เสียชีวิต
อ่าเสียชีวิต
ครับ
บัดนี้เขาเลยมาม่นเขาว่าม่นว่าอันมาม่นอันอาจารย์ไปสวดอภิธรรมเจ็ด
ครับ
สวดอภิธรรมเจ็ดอัน อัน อยู่อยู่วัดมีเจ้าองค์โอ้มีสองรูปที่เอาเก้ารูปว่าซั่น
ครับ เจ้าเก้าลูก
ตีง่ายๆก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
สวดอภิธรรมเจ็ดนี่ก็เจ็ด
ครับ
อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์
ครับ
อ่า
เอาละเพิ่นว่าอยู่วัดมีจักจักจักองค์
มีสององค์คนนั้นเพิ่นว่ามีอยู่วัดอยู่วัดมันมีเจ้าองค์ครับ
ครับ
ครูบาว่ามีสององค์
โอ้
ในความเป็นจริงมันก็สององค์
สององค์
ค่าสิสิตีเตกะสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าหรือสองเก้าเจ็ดครับผมสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าเพราะว่า
สองเจ็ดเก้า
สวดอภิธรรมเจ็ด
ครับ
สวดสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ยต้องเจ็ด
ครับ
แล้ว เพิ่นมาม่นน่ะเพิ่นสิม่นเอาเก้ารูป
ครับ
ปกติสวดอภิธรรมเนี่ยมันตั้งมันแค่สี่รูป
ครับ
นี่มันผิดปกติตรงนี้ล่ะ
อืม สามตัวนี่คือสองสองเจ็ดเก้า
แม่น
ครับผม
หรือ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นตัวนะเราเรียงเรียงตามระดับหรือเอาเก้าเจ็ดอ่าเก้าสองเจ็ดก็ได้ไปซี้นะ
ครับ ครับ อ่า
เป็นจั่งซี้
คือสลับเอาได้นี่
อ่าสลับเอานี่แต่
แต่ว่าครู่บาจะให้ลงนี่คือสองเจ็ดเก้า สองตัวนี้ตัวไหนครับสองตัว
สองตัวนี่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เอาเจ็ดเก้าน่ะก่อนตัวเดียว
เจ็ดเก้าเอาพี่น้อง
แล้วเราจั่งเอาเอาเอาท่าฝันซะก่อนมันมันมันสิมันสิมันสิหลาย
ก็คือกลับเอาพี่น้องนะครับนะครับสองเจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยแหละครับ ตัดไปน้ำเดี๋ยวบ่าวเทาจะตัด อ่า สองเจ็ดสองเก้าให้น้ำนะครับท่านผู้ชม คืองวดที่แล้วนี่บ่ได้ตัดให้แปดเจ็ดสองเห็นป่ะครับเจ็ดสองมาแต่ตรงกับยอดกระถินอ่า นะครับแล้วก็แปดสองก็ตรงกับที่ครูบาลงให้บาทนี่แปดเจ็ดบ่ได้ตัดให้ เอฟ ซี ตัดแต่เลขทูบเอ้า เลขทูบนี่เขาแม่นเนาะครับเนาะ
แม่น
งวดห้าแปดนี่ก็ตรงๆที่ท่านผู้ชม
ว่าอุบาสิบ่จุดพร่ำเพรื่อ
ครับ
อันละสิจุดแต่เฉพาะวันที่สำคัญ
เดี๋ยวจุดวันไหนครับผม
วันที่ห้า
วันที่ห้า
แม่น
ครับเอา
จุดจุดวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกก็เดินทางไปอุดร
ครูบาจะเดินทางพี่น้องจะเดินทางไปอุดร
วันที่สิบพู้นล่ะจั่งสิมา
โอ้ครับผม
ไปกับปู่ปราสาทเพิ่นไปพาเพิ่นไปธุระ
ไปกับปู่อยู่ประชา
แม่นๆ
อ๋อครับครูบาเพิ่นจะเดินทางไปอุดรได้อพี่น้องเด้อพอดีวันที่หานะครับครูบาเป็นวันพระพอดี
แม่นๆ
ครูบาจะจุดธูปนะครับจังมาเบิ่งน้ำกันนะครับเลขธูปท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม อ้าวท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับตัวใหญ่ๆ เอฟ ซี พอใหญ่ไม่ใหญ่ นะครับ ครูบาวัดป่านะครับผม สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบนะครับถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆคือเบาเถาวาได้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า
ถ้าเบิ่งเลขธูป
ครูบาเพิ่นฝันว่านะครับ ฝันว่าญาติโยมมาม่น
อ่า
นะครับ
สวดอภิธรรม
มาม่นไปสวดอภิธรรม
เอาเอาเก้ารูป
จะม่นพระเก้ารูปนะครับแต่ว่าอยู่วัดนี่ครูบามีแค่สองรูปท่านผู้ชม นะครับ เจ็ดนี่มาได้ใส่ก็ครับผม
เอาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนาะ
สวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์พี่น้อง
เออแต่นิมนต์พระน่ะเก้ารูป
ครับ
อ่า
อ่าผู้ใดมักสองเจ็ดเก้าหรือสองเก้าเจ็ดหรือเก้าเจ็ดสองสลับเอาในนี่ชุดสามตัว นับสามตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่จับจองไว้พี่น้องเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือ หาเฮาได้รางวัลใหญ่สลับเอาในนี่พี่น้องเก้าเจ็ดสองก็ได้สองเจ็ดเก้า แต่ว่าคู่บาหนึ่งคักๆคือเจ็ดเก้า
อ่าเจ็ดเก้าล่ะเพราะว่าเอาเอานี่แหละเพราะว่ามันมันแปลได้ง่ายที่สุดเลย
ครับ อืม นี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมา คู่บ่าฝันว่าปิ่งจับขาบ่าวเท่ากับ เมื่อนั้นกับกับกตีคู่บ่าก็ว่าอยู่ในถาสามตัวก็เป็นเจ็ดแปดสอง
อ่าเจ็ดแปดสองสองแปดเจ็ด
ก็ตรงกับเลขเตานี่พี่น้องนะครับเลขเตา เลขเตานะครับที่เพิ่นทำพิธี
แม่น
นะครับห้างวดนี้เพิ่นหาเพิ่นไปทำพิธีมาจะลงให้อีกได้อพี่น้องเด้อ
เออเดี๋ยวไป
หาเพิ่นเอาไปสวดอีก
อ่าแม่น
ครับผมนี่ตัดก็ได้แปดเจ็ดนี่คู่บาเน้นคักๆหกแปดนะครับเห็นอยู่หนากุดนะครับหกแปดตัวสีแดงพี่น้องโอ้ยออกเก้าแปด
โอ้กุ กุฏิว่าซั่น
อ่าแล้วก็เลขทูบนี่ท่านผู้ชมแปดเจ็ดตรงๆนะครับ
อืม
ปาดนี่เลขทูบก็ยังอยู่นี่อยู่ท่านผู้ชมนะครับครูบาบอกจะจุดวันที่ห้าก่อนเดินทางไปอุดร
แม่น
ไปกับปูปาซา
แม่นแม่นไปธุระพาเพิ่นไปธุระเรื่องก้ฐินผ้าผ้าป่า
ครับผม โอ เรื่องมาปลาเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมอ่าครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชมจะมาครูบาว่าฟาร์มาเดอร์ว่าสันเพิ่นว่านะครับอ่า
วันที่ห้าพุ่นล่ะจะสิจุดธูปแล้วก็วันที่หกก็สิได้ออกเดินทางแต่เช้า
เดินเดินทางแต่เช้ามาครับผม
แม่นศาลเขาแล้วก็ออกเดินทางวันที่สิบก็กลับ
ครับบอกว่าจะเดิน วันที่สิบโอ้หลายมืออยู่ตัวนี้พี่น้อง
หลายมื้ออยู่เดะ
นะครับ
ไปอาทิตย์หนึ่ง
แม่น
พอดีธรรมดาเบาเท่าเดินทางพี่น้องไปไสมาไสขันบ่นั่นก็จะแวะแวะมาเข้ามาในนี่พี่น้องเข้ามามาไอ้เรื่องนี้มันก็รมรื่นแน่ท่านผู้ชมนะครับแวะมาหาคู่บาก็จะมาประจำท่านผู้ชมนะครับผมมาประจำนะครับก็ถือว่าแปดเจ็ดนะครับเนาะโอ
แม่น้
ปูเพิ่นก็ให้แม่นอยู่ท่านผู้ชมคู่บาจุดก็ถือว่าจุดถูกกับแม่นอยู่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นว่าคู่บาฝันแม่นเด้อเพิ่นว่าฝันตั้งแต่ตองวดปิงจับขาเพิ่นตีให้เลย
แม่น
เออเจ็ดแปดแปดเจ็ดเพิ่นว่า
เพราะว่ามันจับสองตัวจับก็เจ็ดพระกับเจ็ดอยู่แล้ว
จับ แมน พระพระกับน้ำเจ็ดน้ำแปด
แม่น
อ่าปิงสองโต
เพราะครูบาก็
อ่าแต่ว่าบ่เป็นหยังท่านผู้ชมนะครับครูบาเพิ่นว่าตีให้แปดสองนะครับผมแต่ว่านี่เลขเต้ากับแม่นนะครับเนาะ
แม่น
เอานะครับกราบขอบคุญขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับผม
อาสาธุสาธุ
สาธุครับผมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงท่านผู้ชมให้โชคให้หมานพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ